สืบเขาก็เป็น ตัวอย่างในเรื่องการปฏิบัติงานว่าถ้าจะทำงานมันก็ต้อง ต้องต้อง ทุ่มเทเสียสละและยึดความถูกต้อง ยกตัวอย่างอย่างกรณีเขื่อนน้ำโจน เนี่ยพอมีความไม่ถูกต้องทางหลักวิชาการ ก็สืบก็จะไม่ยอมจะทุ่มเทตลอดหรือว่าอย่าง กรณีของ การทำสัมปทานสัมปทานป่าไม้ รอบเขตห้วยขาแข้ง ซึ่ง เราก็รู้ว่าถ้าเกิด ผลกระทบของการทำไม้ เนี่ยมันจะทำให้ป่านี้หายไป สืบก็จะต่อสู้ไม่ยอมและเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนทั่วไป คนรุ่นหลังว่าถ้าจะทำงานอนุรักษ์เนี่ย มันจะต้องยืนอยู่บนความถูกต้องและอดทนเสียสละ ถึงจะทำงานได้ได้ได้สำเร็จครับสืบเขาก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทุ่มเทในการเรียนหนังสือมาก ยกตัวอย่างว่าอย่างเวลาพอทานอาหารเย็นกลับมาเสร็จพวกผมก็จะนั่งคุยกันเฮฮา สนุกสนานนานมาก หันไปอีกทีก็เห็นสืบนั่งอ่านหนังสือคนเดียวเงียบ แล้วก็ มุ่งอ่านเต็มที่ แล้วก็ไม่ต่อว่าพวกเราเลยแม้กระทั่งว่าเราเสียงดังขนาดไหน แสดงว่าสืบเขาก็อยากทำอะไรเขาก็ตั้งใจทำแล้วเขาก็ ทำอย่าง ทุ่มเท แล้วก็เคารพสิทธิ์คนอื่นคือเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอ่านเขาก็ไม่ว่าอะไรเราตอนที่ผมทำงานอยู่ในห้วยขาแข้งสมัยก่อนที่คุณสืบจะเข้าไปทำงาน ก็จะ ขอร้องให้คุณสืบเข้ามาช่วยเป็นล่าม ในการที่จะไปขอทุนจาก ฝรั่งชาวออสเตรเลีย สืบเขาก็มาช่วยโดยที่ ไม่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 มีเงื่อนไขเลยว่าเขาว่างมาเลยอะไรพวกนี้แต่ตอนที่เข้าไป พาฝรั่งเดินป่า นี้ในสมัยนั้นสืบ จะ มีวิดีโอ กล้องวิดีโอ เราก็เห็นว่าเออควรจะให้สืบก็เดินหน้าเพื่อไปบันทึกเพื่อเห็นสัตว์ แล้ว พอไปถึง <coughs> บริเวณพุน้ำร้อน โป่งพุน้ำร้อน เราก็ พอไปถึงก็เห็นสืบก็ยืนถ่ายกล้องวิดีโอกับ ผู้ล่าสัตว์ที่มานั่ง นั่งนั่งทำอาหารอยู่ใกล้พุน้ำร้อน เราแล้วเราก็ตามไปสมทบจนกระทั่งเข้าไปจับกลุ่มได้ ก็จะเห็นได้ว่าพอสืบเข้าไปทีแรกสืบเข้าไปนั่นปั๊บเขาก็ใช้ปฏิภาณไหวพริบยืนถ่ายใช้กล้องวิดีโอยืนถ่ายโดยที่ผู้ต้องหาก็ไม่รู้ว่า อันนั้นเป็นอะไรก็ตกใจแต่สืบก็กล้าหาญมากที่จะยืนอยู่ทั้งที่พวกนั้นก็มีอาวุธครบมือ ครับ สัก สี่ห้า นาทีเราก็ตามเข้าไปแล้วก็จับกลุ่มได้ ในสถานการณ์ป่าไม้ในปัจจุบันเราเนี่ยมัน มันถูก กระแสทางเศรษฐกิจเนี่ยทำให้ ป่ามันหดหายไป จนกระทั่งเหลือแต่พื้นที่อนุรักษ์ พื้นที่อนุรักษ์ในปัจจุบันก็อยู่ในที่สูงชัน ป่าสูงชันตลอด เพราะฉะนั้นเวลาเกิด ปัจจุบันฝนรูปแบบฝนจากโลกร้อนมันก็ทำให้มีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆ ในกรณีนี้ก็เกิดผลกระทบต่อเราโดยตรงก็คือ น้ำท่วมหลังจากที่ฝนตกก็จะน้ำท่วม ถ้าเกิดฝนตกมาก จุดไหนเป็นหย่อมๆก็จะเกิดหินถล่ม เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ผลประโยชน์ที่ได้จากการเกษตร หรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมในในป่าไม้เนี่ย มันก็ไม่คุ้มกัน กับเงินภาษีที่จะต้องเอามาฟื้นฟู หรือว่าชีวิตทรัพย์สินที่เสียหายไป เพราะฉะนั้นจริงสิ่งที่อยากจะขอร้องกันก็คือว่า ในปัจจุบันนี้มันจะต้องไม่ ต้องรักษาป่าธรรมชาติดั้งเดิมให้ให้คงอยู่ให้มากที่สุด ถ้าจะมีการใช้สอยอะไรต้องต้องคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก